อะไร อะไรเหรอ โอ้หิน <laughs>
แล้ว
หินแล้วได้หินแล้ว หินหรือหอย
ป้า ป้า
อย่าย่างไปแล้วมันลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นหยุดหยุดหยุดลื่น
ป้า
เดี๋ยวก็มาเบิ้งเดี๋ยวก็มาเบิ้ง
ปลาเพื่อนน่ะ
ได้ก้อนหิน ได้ก้อนหินเพิ่นเลยดีใจได้ก้อนหินเอาก้อนหินสีขาวไหมเพื่อนในตะก้อน เอาก้อนหินไหม <laughs> ย่านปูมันกลายเป็นย่านปูไปแล้วในยินข่าวว่ายายเจ๊เฒ่าถือกี่ปูนี่ <laughs> ดีแล้วเออมันที่หนีบมันที่หนีบได้ไปหาหมอเด้ อันใดมันที่ได้ไปหาหมอเด้ มันที่ได้ไปหาหมอคือทวดเด้ปูหนีบ ย่านปูไปเลยบัดนี้ ปู แต่ย้อนแม่เพิ่นว่าปู มื่นมื่นแท้ๆหมองนั้นมื่นมื่น ย่านปูนะ <laughs> ดีแล้วนี่เลยย่าน <laughs> ย่านปูไปเลยเยี่ยม เออ
เอาอยู่ในเก็บมาตู้